แฟน Liverpool เฮลั่นจ่อจะได้กุนซือคนใหม่ผู้สืบทอดตำแหน่งคล็อปป์แล้ว ขอแค่เพียง 2 เงื่อนไขนี้เท่านั้น อะไรยังไงความลงตัวบนแดนกลางของทางด้านฝั่ง Liverpool นะ งานนี้เซซุสส่งคำเตือน Liverpool ห่างเพียงแค่ 2 แต้มทุกอย่างอะไรก็เกิดขึ้นได้ เซ็กซี่ฟุตบอลคีนโคตรประทับใจฟอร์มแม็กอลิสเตอร์เลย
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทางด้านแฟนหงส์เตรียมจะเฮเมื่อทางด้าน Liverpool นะฮะใกล้ได้กุนซือคนใหม่มาสานความยิ่งใหญ่ต่อจากทางด้านของเจเกนคอฟแล้วขอแค่เพียง 2 เงื่อนไขนี้เท่านั้น โดยทางด้านของคาเบรโบรดาบัญชานะฮะสื่อแดนฝอยทองรายงานข่าวว่า Liverpool มีโอกาสสูงที่จะได้ทางด้านของโรเมนอาโมริมกุนซือหนุ่มของสปอร์ติ้งลิสบอนจากฝูงในลีกสุดโปรตุเกสมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ต่อจากทางด้านของเจเกนคอฟซึ่งงานนี้ทางด้านของโรเบนอาโมริมในวัย 39 ปีถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งสำหรับตำแหน่งกุนซือ Liverpool คนใหม่ หลังจากที่ทางด้านของชาบีออรันโซนักเตะขวัญใจขออยู่สานความสำเร็จกับทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นว่าที่แชมป์บุนเดสลีกาเยอรมนีต่อไป ล่าสุดนั้นแหล่งข่าวระบุเลยนะว่าโรเบนอาโมริมเองนั้นยังคงยืนยันคำเดิมว่าจะตัดสินใจเรื่องของอนาคตหลังจากฤดูกาลนี้เพื่อโฟกัสกับการพาสปอร์ติ้งลิสบอนลุ้นแชมป์ลีกโปรตุเกสซึ่งตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงเหนือเบนฟิก้า 1 แต้มแต่แข่งน้อยกว่า 1 นัดในขณะที่เหลืออีก 8 เกมรวมถึงในการลุ้นแชมป์โปรตุเกสคัพนะฮะซึ่งทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนเองนั้นจะไปเยือนเบนฟิก้าในรอบรองชนะเลิศเลกที่ 2 คืนนี้หลังจากเปิดบ้านชนะไป 2-1 ในเลกแรกกุมความได้เปรียบเอาไว้แล้วอย่างไรก็ตามจากการรายงานนี้เปิดเผยได้ว่าโรเมนอาโมริมไม่ปฏิเสธโอกาสที่จะได้เป็นกุนซือ Liverpool ต่อจากด้านของเจเกนครอฟและพร้อมรับฟังข้อเสนอหากมีการติดต่อเข้ามาจริง นอกจากนี้แล้วโรเบนอาโมริมที่ยังคงเหลือสัญญา 2 ปีอาจตัดสินใจย้ายมาหาความท้าทายกับด้าน Liverpool ได้ง่ายยิ่งขึ้นหากว่าบรรลุเป้าหมายกับด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนในการคว้าแชมป์ทั้ง 2 รายการได้สำเร็จตามที่เขาตั้งใจเอาไว้ในครั้งนี้ อะไรยังไงการปรับหมากนี้เพื่อใช้โดมินิก โซบ็อกสไล วอตารุเอนโด และก็อเล็กแม็กอลิสเตอร์แบบนี้มันไม่ได้ส่งผลดีแค่ด้านเดียวนะ โดยการให้แม็กก้าขยับขึ้นไปเล่นตำแหน่งสูงกว่าเดิมนั้นทำให้ Liverpool มีมิติในการเล่นเพิ่มมากขึ้นนะฮะ ใช่แล้วแม็กก้าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก เขาทำได้ดีที่สุดแล้วในจับทางด้านของทีม โดยเมื่อคุณมีนักเตะที่มีพรสวรรค์แบบนั้น มีบุคลิกแบบนั้น คุณจำเป็นจะต้องแสดงมันออกมาให้ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งตัวของแม็กก้าก็สามารถทำแบบนั้นได้อยู่นะด้วยความที่เอนโดจำเป็นจะต้องใช้เวลาเพื่อที่จะทำการปรับตัวให้เข้ากับสไตล์พรีเมียร์ลีกที่เล่นกันเร็ว และก็ใช้พละกำลังเข้าปะทะกันอย่างหนักในขณะนี้ โดยที่ผ่านมาแม็กอลิสเตอร์จึงต้องรับบทมิดฟิลด์ตัวโฮบอลประคองทีมไปซะก่อน แต่ว่าการบาดเจ็บตรงหัวเข่าทำให้ดาวเตะทีมชาติของอาร์เจนตินาต้องพักเกือบตลอดเดือนธันวาคมในครั้งนี้ แล้วจากนั้นเอนโดที่กำลังฟอร์มฮอตก็ต้องไปทำศึกเอเชียนคัพในช่วงเดือนมกราคม เกมเยือนเบิร์นลีย์เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคือจุดเริ่มต้นของเอนโดกับการปั่นเป็นตัวเลือกแรกนะฮะบนตำแหน่งผู้เล่นหมายเลข 6 ขณะที่ทางด้านของแม็กอลิสเตอร์นั้นได้รับอนุญาตให้ไปเล่นบทบาทที่เหมาะสมกับทักษะของเขาในครั้งนี้ซะมากกว่านะส่วนด้านของโดมินิกโซบ็อกไลนั้นมีอิสระคอยจะสร้างความอันตรายแก่คู่แข่งในครั้งนี้เป็นอย่างมากวาตารุกับแมกกาก็อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม ส่วนดอมถือว่าต้องรับบทบาทแบบที่เซอร์ไพรส์ครับบอกต่อในครั้งนี้ เมื่อเพิ่มโซบ็อกไลซึ่งมีความปราดเปรียวเข้าไปด้วยนั่นทำให้ 3 คนนี้เป็น 3 ประสาทแดกกลางที่ทำให้ Liverpool มีความสมดุลที่สมบูรณ์แบบดอมเนี่ยรับบทเป็นคนไล่บอลคนสร้างความปั่นป่วน ซึ่งผมคิดว่าเขาทำหน้าที่นี้ได้ดีเป็นอย่างมาก พวกเขาครองบอลได้ดีก็จริง แต่ก็ไม่ใช่แค่การครองบอลในแบบที่พวกเขาต้องการ ซึ่งนั่นก็ถือว่าช่วยเราได้ดีมากสำหรับทางแม็กก้า 10 เกมที่ลงเล่นทุกรายการนับตั้งแต่ปรับเปลี่ยนบทบาทเขาทำได้ 4 ประตู 2 จุดโทษ และก็แอสซิสต์อีก 5 ครั้ง ซึ่งจากจำนวน 5 แอสซิสต์นั้นมีมากถึง 4 ครั้งที่นำไปสู่ประตูชัย มีแต่ทางด้านของ Mohamed Salah คนเดียวที่แอสซิสต์ประตูชัยให้ Liverpool บนลีกสูงสุดอังกฤษซีซั่นนี้มากกว่าแม็กก้าซะแล้ว วันที่เขาหยิบเสื้อตัวนี้ขึ้นมาแม็กก้าเองก็คงไม่คิดว่าตนเองนั้นจะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของ Liverpool ในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง โดยขณะที่สโมสรชั้นนำอื่นๆใช้เงินไปกับการเสริมแผงกองกลางตอนช่วงซัมเมอร์ 2023 อาร์เซนอลคว้าเดแคนไรท์100 ล้านปอนด์ chelsea ได้มอเซสไกเซโด 115 ล้านปอนด์ แมนยูได้ซิลเมสันเมาส์ 55 ล้านปอนด์ Liverpool เอาขิงและก็ชิงใช้ประโยชน์จากเงื่อนไขสัญญาของแม็กอลิสเตอร์กลับมาด้านของไบรตันแล้วมาได้มาครอบครองอย่างรวดเร็วในราคาเพียงแค่ 35 ล้านปอนด์เท่านั้น ทันทีที่จบฤดูกาล 2022 แม็กกาตัวเลือกนะฮะคือตัวเลือกอันดับต้นๆจากการเห็นพ้องของหลายๆคนฝ่ายในของสโมสรไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมแมวมองหรือว่าทีมงานวิเคราะห์ข้อมูลจากด้านของบิล สเปียร์แมนผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์นั้นโดดเด่นพอๆกับทางด้านของบุคลิกของแม็กอลิสเตอร์ โดยแม็กอลิสเตอร์เองผ่านการทดสอบจากการประเมินด้วยสายตา หลังรายงานด้านแมวมองระบุถึงความหลากหลาย ความเฉลียวฉลาดในการเล่น และความสามารถในการครองบอลภายใต้สถานการณ์ที่กดดัน การที่เขามีร่างกายฮึดพิสูจน์ตนเองได้ในเกมพรีเมียร์ลีกแล้วด้วย แถมยังพูดภาษาอังกฤษคล่องอีก ทำให้นี่เป็นดีลที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะจูเลียนบอร์ดที่กำลังจะออกจากการเป็นผู้อำนวยการ แต่อยู่ทำงานต่ออีกนิดหน่อย แม้ว่าจะเลยกำหนดการลาทีมแล้วตอนสิ้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาวอร์ดทำแบบนั้นเพื่อที่จะดำเนินการขั้นสุดท้ายในดีลนี้ให้แล้วเสร็จเขามองว่าดีลของทางด้านแม็กกาเนี่ยจะเป็นวิธีการอำลาทีมที่เหมาะสมที่สุดของตนเองหลังอยู่กับสโมสรมานานกว่า 11 ปี ตอนแรกครอปเนี่ยตั้งฉายาให้แม็กอลิสเตอร์บอกว่าแกรี่ตามชื่อของแกรี่แม็กอลิสเตอร์อดีตกองกลาง Liverpool ที่เคยมีบทบาทสำคัญตอนยุคของเชอราร์ด โอริเย่ซึ่งพา Liverpool เป็นทริปเปิลแชมป์เมื่อปี 2001 แต่ว่าดาวเตะชาวเจนไตไม่ค่อยได้ชอบชื่อนี้สักเท่าไหร่นักและตอนนี้บรรดาเพื่อนร่วมทีมสตาฟต่างเรียกเขาว่าแม็กกาแทนในครั้งนี้ กาเบรียล เซซุสนะฮะสตาร์ของอาร์เซนอลสร้างความกดดันให้กับด้าน Liverpool ด้วยการบอกได้เลยนะว่าหรือว่าเตือนคู่แข่งนะว่าทีมมีแต้มห่างกันเพียงแค่2แต้มและมีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าโดยทีมของเจเก้นคล็อปได้ประโยชน์จากผล เสมอแบบไร้สกอร์ระหว่างอาร์เซนอลกับแมนซิตี้เพื่อจะไต่ขึ้นไปสู่ตำแหน่งสูงสุดของพรีเมียร์ลีกนักเตะวัย11รายนี้ก็ได้กล่าวนะว่านี่คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันเป็นลีกที่ยากและอะไรก็เกิดขึ้นได้มันเป็นเพียงแค่2แต้มเท่านั้นกับ Liverpool แต่เราเองนั้นมีผลประตูต่างประตูนั้นดีเป็นอย่างมากเลยนะทุกอย่างสำคัญในตอนจบและยังมีเกมอีกมากมายเรายังคงมีแชมเปี้ยนลีกนี่เป็นช่วงที่สวยงามที่สุดของฤดูกาลและคุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะคว้าแชมป์สำหรับทางโปรแกรมนัดต่อไปของอาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับลูตันทาวน์ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้อนรับแอสตันวิลล่าในวันที่ 3 เมษายนนี้ขณะที่ Liverpool จะเปิดแอนฟิลด์พบกับด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะฮะในวันที่ 4 เมษายนที่จะถึงนี้ เอายังไงบรอยคีนกัปตันทีมแมนยูนิยามการเล่นของอเล็กแม็กอลิสเตอร์กองกลางชาวเจนไตของ Liverpool บอกว่าเป็นเซ็กซี่ฟุตบอลหลังแสดงผลงานได้อย่างสุดยอดในแมตช์ช่วยทีมเอาชนะไบรตันไป 2-1 เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยมิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินานั้นสร้างผลงานที่ดีมีคุณภาพอย่างยิ่งในแมตช์นี้เขามักจะตัดสินใจถูกในการเล่นเกมบุกและมีจังหวะผ่านบอลที่แม่นยำโดยเฉพาะการแอสซิสต์ให้กับ Mohamed Salah ในการซัดประตูชัยในครั้งนี้ โดยขณะเดียวกันแม็กอลิสเตอร์เองนั้นฮะยังช่วยถูกที่ถูกเวลาในการเล่นเกมรับกับจังหวะที่โดนผู้เล่นของไบรตันนั้นสวนกลับมาและบางครั้งก็ยังช่วยคุมพื้นที่ตอนที่คอนเนอร์แบชรีหลุดตำแหน่งในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยซ้ำโดยคีนเองนะฮะซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ ให้กับทางด้านของสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังในอังกฤษอดใจไม่ไหวต้องขอเชิดชูผลงานของแม็กอลิสเตอร์ในครั้งนี้บอกว่าเขาเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่ชาญฉลาดมากปกติแล้วผมประทับใจในการเล่นและการตัดสินใจของเขาในครั้งนี้และนี่เองนั้นก็เป็นอีกครั้งที่เวลาคุณเร่งความเร็วเพื่อจะเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายเขามักจะยืนอยู่ตรงนั้นและกระจายบอลด้วยน้ำหนักที่แม่นยำรวมถึงการสวัดบอลแรกที่ยอดเยี่ยมซาร่าสำหรับผมแล้วมันเป็นการเล่นที่สวยงามและนี่คือเซ็กซี่ฟุตบอลผมชอบการเล่นแบบนี้คีโน่คนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ และข่าวล่าสุดในของ Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกครับ